สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูโอ้ มาดู SANY ครับ หัวทิ่มแล้ว SANY ก็ถือว่าข้อใหญ่อยู่ครับ เอส วาย สองสี่ห้า เอช คุณผู้ชม รถสเปคงานเหมืองครับในน้ำหนักพิกัดสองร้อยนะครับ หนักสี่ ยี่สิบสี่ตันครึ่งครับ สองสี่ห้า เอช นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตัน โดยประมาณ อ่า ก็ แท็กเล็ก ไอแท็กเล็กครับ ใบแท็กเล็ก ก็ตัวนี้จะกว้างอยู่ประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบหรือหกสิบเซนนะครับ ก็เราอยู่กันกับบริษัทอรลักษณ์นะครับ เจ้า เอส วาย สองสี่ห้า เอช ผมเจอใหญ่สุดของ SANY ก็จะเป็น สามหกห้า เอช นะครับ รหัสสองสี่ห้าก็นี่แหละครับครั้งแรกเลยที่เจอที่เห็น เคยเจอแต่ผ่านๆคนย้ายครับ คันนี้แหละย้ายผ่านผมอยู่ที่รู้สึกว่าจะย้าย ผ่านมาจากห้วยวังนองหรือเปล่านะคันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ติด กีครับ เมื่อกี้เขาก็ หนึ่งจุดสาม คิวนะครับ สามลูกบาศก์เมตร ตักคู่กันกับ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ครับยังรอคุณผู้ชม ยังรอยังรอครับ เหมือนจะเป็นรถบิ้วสีใหม่นะครับ หรือจะเป็นเก่านอกก็เข้ามาก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ารถยังสวยเลยครับ ดันครับดันกดลงน้ำเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ตัวนี้เราเลิกเก้าลูกนะครับ เราเลิกเก้าลูก เฮ้ย โอ้ อุ้มอุ้มเน้นๆครับ งานโคลนแบบนี้ก็อุ้มได้ดีเลยครับคุณผู้ชม เจ้า สองสี่ห้า เอช พละกำลังในการทำงานเหลือๆครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าคุณผู้ชม ให้แรงม้ามหาศาลนะครับ รถสเปคงานเหมืองไม่ต้องสืบเรื่องแรงม้าเลยครับเขาจัดเต็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบ common rail นะ ดี ศูนย์ หก เอฟ อาร์ ที นะครับ หกสูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ จากค่าย Mitsubishi นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังม้าครับ วัดรอบการทำงานที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ ก็ถือว่ารอบเขาจัดจ้านอยู่นะครับ สองพันหนึ่ง นะครับ ปั๊มคาวาซากินะครับ ตัวนี้ก็ใช้คาวาซากิหมดเลยนะครับ ทั้ง ปั๊มไฮดรอลิก ทั้งแพ control มอเตอร์สวิง แล้วก็ มอเตอร์ตัวเดินนะครับ แล้วก็ final drive นะครับ final drive แพ control โปสวิง แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกครับ จากคาวาซากินะครับ ห้องเก๋งก็ เป็นห้องเก๋งของโคมัตสึ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ดเลยครับ ยกทั้งลูกมาใส่เลยนะครับ เหมือนกันเดะนะครับคุณผู้ชม เหมือนกันเดะเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ โอ้ สามสองศูนย์ ดี ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ เอ ซี อี ครับคุณผู้ชม เอ ซี อี อ๋อ ค่อนข้างลมเลยครับคุณผู้ชม ใบแท็กหกสิบเซนครับ เล็กๆ นี่ครับดูหุ่นเขาใส่กับตัวสองร้อยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมาประมาณยี่สิบตันครึ่งนะครับ สำหรับสามสองศูนย์ ดี นะครับ เอ้ยนี่ผู้ชมดูเขาอุ้มก่อนเด้อนี่ อุ้มทีมีสะใจครับคุณผู้ชม มันเป็น หนึ่งจุดสาม คิวที่บานๆนะครับ ไม่ใช่พวก หนึ่งจุดสาม ที่ตูดลึกนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดสาม ที่เป็นบานๆมันก็จะอุ้มดินได้มหาศาลกว่าตูดลึกนะครับ น้ำหนักยี่สิบ ยี่สิบสี่ตันครึ่งหรือยี่สิบห้าตันครับตีไปเลย อมๆเน้นๆ แทรกเตอร์มีอยู่สองคันคุณผู้ชมทำงานไม่ทันครับ เอาแมคโครสิบคันครับมาโยนดิน จังหวะเขาอุ้มผมว่ามีสองคิวนะครับ นี่ครับอย่างนี้นี่มีสองคิวแน่นอนครับเพราะว่าขึ้นมา ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งมุกกี้เลยครับ <laughs> สองสี่ห้า เอช นะครับน้องเล็กเขาก็เพิ่งคลอดมานี่ เอส วาย สองร้อยห้า เอช นะครับ รู้สึกว่าเพิ่งจะคลอดกันมา ได้สักพักใหญ่ๆแต่ผมยังไม่เคยเห็นครับ ยังไม่เคยถ่ายการทำงาน อ่าสามสองศูนย์ ดี ตักต่อครับคุณผู้ชม สองหนึ่งห้า ซี ก็โยนฝั่งนี้ครับ ช่วงล่างเขาจะกว้างนะครับคุณผู้ชมก็จะจะได้ ฐานช่วงล่างเป็นแบบ แอล ซี โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับรถค่ายจีนเขาจะไม่นิยมใช้คำว่า แอล ซี นะครับ ต้องระวังครับต้องระวัง สวิงโดนแขนกันนี่โดนกระบอกนี่คือจบ โดน มุงกีโดนอะไรไม่เป็นไรครับ โอ้ถ้าจัดใบแปดสิบให้เขานี่จะแจ๋วเลยครับ แขกเล็กไปมัน มันจมโคลนง่ายคุณผู้ชมมันไม่สู้โคลนครับ ดูซานครับกำลังจะเดินลงมาช่วย อีกแรงนะครับตัวนี้ก็ เป็นรุ่น เครื่องไดเรกนะครับก็จะเป็นกระบอกส้มปกตินะครับ โอ้ แขนค่อนข้างใหญ่ครับคุณผู้ชม ตอนแรกผมก็ดู YouTube ของพี่ๆหลายๆช่องนะ ผมก็มันน่าจะใช้แขนเดียวกันกับตัวสองร้อยนี่แหละนะ แต่พอมาดูแล้วนี่แขนเท่าสองหกศูนย์นะครับเท่า เอส เค สองหกศูนย์ ของทีมงานสีเจริญเก้าเก้าเก้าที่ผมถ่ายไปหน้าก่อนหน้านี้เลยนะครับ แขนเขาจะใหญ่มากครับใหญ่กว่าซิวิโตโมสองห้าศูนย์อีกครับ เสมอขอบที่เขาอมได้ก็ หนึ่งจุดสาม คิวครับ นี่ก็ต้อง อ่านี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับก็คำนวณดูเอาครับ ก็ตั้งจะประมาณสองคิว เสียดายนะครับ Caterpillar สามสามศูนย์ จี ซี ไม่ทำงานคุณผู้ชมโอ้โหผมมาจากอุบลเลยนะครับ ขับรถก็ไปกลับน่าจะ น่าจะมีอยู่ประมาณ หกร้อยกิโลนะครับ ทุ่มเทเพื่อ เอฟ ซี ว่าจะมาถ่ายแคทสามสามศูนย์ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันหน่อยเห็นมาคอมเมนต์ผมหลายคอมเมนต์แล้วครับ มาแต่ว่ารถ เขาบอกว่ารถจอดรอซ่อมนะครับ รอซ่อมว่าอย่างนั้นไม่รู้เป็นอะไรเสีย ขอนแก่นนี่ไม่ต้องสืบครับแคทเทอร์บิล่านี่เพียบครับ ที่หน้างานแคทนี่น่าจะมีสิบคัน up นะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ จัดให้ชมจุใจมากครับคลิปนี้ สิบสามกว่านาที เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า SANY SY สองสี่ห้า H งานขุดลอกแก่งน้ำต้อนขอนแก่นก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ ลาละครับ